ไม่ต้องทำบุญมันเป็นชะตาฟ้าลิขิตเดี๋ยวกลับมาครับ
มีอะไรเหลือมั้ง ยางยังมีวงนะเออไว้ สี่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเจตราซีพี Big Camera Big Bonus สองพันสิบห้า บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เบตาดีนโซลูชั่นโฉมใหม่ตัวยาโพวิโดนไอโอดีน ฟิล์มติดรถยนต์และอาคารลามีน่า
ว้าวเบนโตะที่นี่จัดเต็ม
เธออย่างนี้ทุกวัน
ใครๆก็ไร้ความอร่อย
ร้อยล้านเหตุผลที่เลือกฟูจิและเราจะตั้งใจทำสิ่งดีๆตลอดไป
แป้งรองพื้นเบาๆก็มีสารกันน้ำเกาะผิวแน่นติดทน ลองแต่งบนเลมอนล้างด้วยโฟมธรรมดาแน่ใจหรอว่าหมดดูสิคราบอาจยังเหลือสาเหตุหนึ่งของสิว ต้อง cleansing และโคลนโฟมผสานใน Nivea Makeup Clear ล้างได้แม้แป้งรองพื้นกันน้ำหมดจดกว่าให้ผิวดูเด้งใสไกลสิว ลองสิ Nivea Makeup Clear เพื่อผิวแต่งหน้าทุกวัน
ฮะ สาวที่แอบปิ๊งมาดูด้วย เขินร้องไม่ออกอ่าแฟนต้าด่วน แทบจริงๆเราใหม่แฟนต้าเซลฟี่แพ็คแชร์เลย
ฉันแทบไม่เชื่อตอนที่ซื้อไบโอออยล์ครั้งแรกแต่ต้องบอกเลยว่าฉันทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้มากๆนี่แหละตัวช่วยที่ทำให้ฉันมั่นใจกับรอยแผลเป็นตอนนี้ฉันเป็นแฟนตัวจริงของไบโอออยล์ไปแล้วค่ะ
ความมีระดับ มาพร้อมศักดิ์ศรีที่เหนือใคร มีเป้าหมาย ที่อะไรก็ไม่อาจขวาง มีอำนาจที่เลือกใช้ได้ตามใจ มีชีวิตอย่างที่ใครก็ไม่อาจปฏิเสธ
All new Fortuner New Legend of the Pride
พบกันที่งาน New Legend of the Pride Roadshow
ไปเที่ยวทั้งทีใครๆก็อยากไปอย่างสบายใจครับทูนอินชัว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังซิ่งไปอยู่ หากเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องยกเลิกการเดินทาง
โหลุงนี้
เราจะชดเชยค่าบัตรโดยสารให้ครับ หากเกิดความสูญเสียหรือเสียหายของทรัพย์สินระหว่างทริป
โหลุงเนี่ย
ให้เราดูแลคุณสิครับแค่ทำประกันภัยการเดินทางกับเราเริ่มต้นเพียง สองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สี่สิบ สตางค์รู้งี้ต้อง Tune In Sure คลิกเลยที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม
ใหม่เดนทีนสเปลช อร่อยเต็มๆกับรสชาติสดชื่นชุ่มฉ่ำใหม่เดนทีนสเปลช
และเลเยอร์
พิเศษซื้อเดนทีนเลเยอร์รสใดก็ได้แจกหนักตามเซเว่นอีเลฟเว่นมูลค่าสิบสองบาทวันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
แนะนำ makeup brand มาแล้วทั่วโลกแต่เวลาแพรช็อปเองแพรไม่ได้ไปไหนไกล ใกล้แค่ปลายจมูกที่ King Power สวรรค์ของแพร ของเยอะจริง ๆ มีบัตรสมาชิกลดได้อีกสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ยาแก้ไอผสมมะขามป้อมตราวังหลัง มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาทั่วไป
สัมผัสค่ำคืนที่คุณจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินระดับตำนาน เอลตันจอห์น All the Hits Tour Live in Bangkok ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เต็มอิ่มกับทุกเพลงฮิตที่ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตร ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย ดี แท็ก Reward ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สร้างสรรค์โดย Live Nation บี อี ซี Tero
แปะโป้ง สนุกทุกครั้งใน เอช วัน เอช วัน ที่หนึ่งของหนู
การเดินทางที่สบายที่สุด คุณเท่านั้นเป็นผู้เลือก Hyundai เอช วัน Series ทดลองขับได้ที่โชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศ
ช่อง สิบสาม
ตื่นตื่นจะบัวจะหลับไหลฝันไว้ไม่ตื่นขึ้นมาทำก็ไม่ไหว ตื่นตื่นจะบัวจะหลับไหล สูดหายใจผูกเชือกรองเท้าแล้ววิ่งใส่ล้มล้มลุกลุกลุกคลาน เรื่องธรรมดาก็เป็นไหวในกระบาล ตื่นตื่นจะบัวจะหลับไหลแต่ความกลัวให้มันกระเด็นไป
เบรเกอร์ ชีวิตสั่งได้ดักใจ
ยิ้มให้กันทุกเช้า เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เมื่อวานนี้ที่อุทัยธานีช่วงสายๆเป็นที่เปิดเผย